สวัสดีเทพเจ้ายอนมาแล้วจิ้งจิ้ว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 นะครับ ลืมเปิดเสียงได้ไง <laughs> นะครับก็วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นยอนนั่นเองนะครับยอนนี้เป็นสาย carry ที่โหดมากๆเลยในช่วงนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเก่งจัดๆเลยนะครับผมนี่แบบติด meta แทบตลอดนะก็นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาจับยอนกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันเนี่ยนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นยอนเต็มอรรถรสลื่นไหลไม่มีการรบกวนใดๆทั้งสิ้นเนี่ยผมมีโปรแกรมมาแนะนำเนี่ยครับเป็นอ่า Security นะครับเป็นโปรแกรมที่กำจัดไวรัสนะครับช่วยโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้ลื่นไหลได้สะดวกสบายมากนะครับผมก็เพื่อไม่เสียเวลาคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราไป เจอกันในแอปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในอ่า Play Store เลยนะครับอ่านะครับแล้วก็ให้พิมพ์ไปว่า iSecurity นะครับผมก็จะมี I S E C U R I T Y นะครับ นี่เลยจะเป็นโปรแกรมสายฟ้าสีเขียวนี่เลยนะครับก็แนะนำให้เราติดตั้งนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเปิดใช้งานได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูฟังก์ชันแรกกันเลยนะครับฟังก์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นการสแกนไวรัสนะครับก็ให้เรากดไปตรงคำว่าสแกนไวรัสเลยนะครับหรือว่าสแกนนั่นแหละนะครับผมอันใหญ่ๆเลย เราก็จะมาดูกันนะครับว่าสแกนไวรัสออกมาเนี่ยโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเจิบเจิบเจิบก็รอไปก่อนนะครับก็เครื่องไหนเนี่ยมีไวรัสเยอะเนี่ยนะครับหรือว่าเครื่องเนี่ยคือไม่เคยสแกนเลยเนี่ยมันก็จะทำการสแกนนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องแบบทำการทำรายละเอียดให้มันโอเคที่สุดที่จะทำได้นะครับฟึบออกมาละความเสี่ยงสูงสองว่ะ นี่ครับแล้วก็จัดการทั้งหมดนะครับ โอเคนี่เขาให้เราถอนการติดตั้งแล้วก็ถอนการติดตั้งโปรแกรมนั้นไปนะเพียงเท่านี้นั่นเองเสร็จแล้วนะครับปลอดภัยต่อไปนะครับผมจะเป็นการไม่ให้แจ้งเตือนนะครับเราก็สามารถเข้ามาได้ตรงสกัดกั้นการแจ้งเตือนนะครับแล้วเราก็เลือกแอปเลยนั่นเองนะครับเนี่ยเราอยากให้แอปไหนไม่แจ้งเตือนเราเนี่ยเราสามารถกดติ๊กติ๊กติ๊กไปได้เลยนะครับผม แค่นี้เลยสะดวกสบายมากนะครับผมคือแบบดีนะ <laughs> ดีจะจัดอ่านะครับผมประมาณนี้เลยต่อไปนะครับผมจะเป็นนี่นะครับเร่งความเร็วแรมนั่นเองนะครับ เราก็สามารถคลิกมาได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับปุ๊บปุ๊บ โอเคเขาก็จะทำการอ่ะแบบว่าปิดแอปที่ใช้เปลืองพลังงานนะครับ เพื่อเร่งความเร็วโทรศัพท์ของเรานั่นเองก็ทำการเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บนี่ดำเนินการแล้วนะครับต่อไปนะครับคือการล็อกแอปนั่นเองนะครับเราสามารถเข้ามาได้เลยนะที่เขียนว่าแอปล็อกนะครับนี่เราสามารถเลือกได้เลยว่า เราจะเลือกโปรแกรมไหนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยใส่ล็อกได้นะครับ นี่อย่างเราเข้าตรงนี้เราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับเข้า Google Chrome เห็นไหมเราต้องใส่รหัสเรานะครับประมาณนี้เป็นยังไงกันบ้างครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปลุยคลิปกันเลยดีกว่า เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ตีปิโตเคนะครับ สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับ <laughs> เคนะ วันนี้ก็มาจับยอนนะครับ คือเราเปิดคลิปเราก็ต้องสวัสดีไปอีกรอบ เรามาเข้าเกมเราก็ต้องสวัสดีอีกรอบนะครับ โอ้กดเจอกับไวโอเลตนะ ต้องเรียกได้ว่า ทีมเขาเนี่ย draft มาค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ ฮีโร่แต่ละตัว ไวโอเลต mage mage มันชื่ออะไรวะผมลืมนะครับ ผมลืมชื่อ mage อันนี้ต้องขออภัยนะ คือผมไม่ค่อยเล่น mage ตัวนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้จำชื่อ แล้วก็จะมีเวเลสนะครับ เวเลสเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ยังยังเก่งนะครับผม ไอทีมเราได้ buff แดงเหรอ ลาสได้ buff แดงครับ โอ้คือทีมเขาเนี่ย draft ฮีโร่มาแบบ สายยืนนานจัด อันนี้ทีมเราเป็น carry ฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะ เป็นคาเฟนี่ฟาร์มนะครับ ก็มาดิ มาดิเอาเจ็บนะ ตายนะ ตายนะ <laughs> ครับ เราได้เป็นโวบูลแล้วนะครับ ทีมเขาก็เป็น mage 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 สองฟาร์มนะครับผม แล้วเป็น carry สองฟาร์มตัวนะครับ ต้องเรียกได้ว่า draft carry มาได้ สุดยอดมากนะครับ อันนี้ผมขอกลับเลยนะ คือถ้ากลับได้ก็กลับนะครับ ถ้ากลับไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับนะ เดี๋ยวผมรอเคลียร์ creep ก่อนผมลืม เคลียร์อันนี้ไม่ต้องกลับแล้วนะครับ คือแต่ถ้าเลือดแบบตะกี้เนี่ย คือมันไม่มี creep ไม่ไม่มีอะไรที่เราจะต้องเดินเกมหรือว่าต้องโซนเนี่ย เราก็กลับได้นะครับ เพราะว่า เลือดเรา low อะถ้าเราโดนมีโอกาสโดนไดป้อมก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มันเป็นตัวฮีโร่ดาร์ซี่นะครับ อันนี้ อันนี้พูดพูดติดๆขัดๆว่ะ เป็นอะไรวะเนี่ย เนี่ย ช่วงนี้พูดติดๆขัดๆนะครับ เมียเขาขึ้นมาเติมว่ะ อุ้ยหลาตายวะนะ ตาย ชิบหาย โอ้ย ตาย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย มันตาม มันตาม เอื้อ เพื่อนอยู่ไหน มาหลอด โอเค สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอฟิลเดอร์ซัน เพียง ไม่โดน เดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่าเขาสวนกลับมาตายแล้วเนี่ย โอ้ย พูดปุ๊บก็ยิงมาปั๊บ แม่เคียวแตกเลย ว่าแล้วไม่มีเคียวนี่น่าจะตายนะผม ก็สำหรับยอนเนี่ยต้องเรียกได้ว่าแทบไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็คือมันก็ หลุดแบนบ้าง โดนแบนบ้าง พอมันไม่โดนแบนก็ทีมตรงข้ามก็เอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เล่นก็เลยอัดคลิปเลยละกัน นี่มัน เอ้ยชิบหายเลยตายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมผมตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้ต้องเรียกได้ว่าเดินพลาดนะครับผม เดินพลาดไม่ได้ดู map นะครับ ไม่ได้ดู minimap ตรงที่ว่า เอ่อมาหลอดเราเนี่ย หรือว่า roam ทีมเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับเรานะครับ คือถ้ามาหลอดอยู่ตะกี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะรอดนะครับ แต่เราไม่ได้ดูไง เราลืม อันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดข้อหนึ่งเลยนะ
Double kill.
เสียป้อมกลางว่ะ คุณผู้ชม โอ้ย มีสปินอยู่นะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอเค ถอยยาวเดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่า ก็ตามที่ผมพูดแล้วครับว่ากลับได้ก็กลับเลยนะ carry เลือด low แค่ไหนหรือว่าไม่ low มากหรือว่า low เนี่ยก็ต้องกลับนะ เพราะว่าเราเป็น carry นะโอกาสที่จะโดนได้ป้อม โอกาสที่จะตายเนี่ยมันมันมันง่ายนะครับผม มันไม่ได้เป็นพวก fighter นะครับ มันไม่ได้เป็นพวก fighter หรือว่าแท้งที่มันยืนได้นานๆนะครับ เอาไวโอเลต อุ้ยมัน flicker ไปละ เอาได้อยู่นะครับ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยดิ เฮ้ย โอ้กำเฮ้ยมันมันเอาคาเฟนี่มันไม่เอาผม ไปแล้วงั้น เฮ้ยคาเฟนี่มันสุดจัดเลยนะ เก็บสองว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง แคปเราน่าจะได้ป้อมนะ เพราะว่า roam กับ carry เขาตาย โอเคงั้นเรากลับ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้เล่นในช่วงดึกนะครับ ผมอาจจะมึนๆหน่อยนะ แล้วก็อาจจะพูดติดๆขัดๆด้วยนะครับ คือมันง่วงไง ตอนนี้เป็นเวลาตีสองสี่สิบละ จะตีสามแล้วเนี่ย
Kratos has been defeated.
ก็ถ้าผมพูดน้อยหน่อยเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะ ผมก็ง่วงด้วยนะครับ แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะครับ
The sun's power is limitless.
อันนี้คือเราได้ป้อมบนแล้ว เราได้ป้อมล่างแล้ว อันนี้เหลือแต่ว่าเราเราเราเล่นกลางนะครับ ทำไมผมต้องพูดติดอ่างนะ เราเรา <laughs> เหลือแต่ว่าดันดันป้อมกลางนะครับ เขียนถ้าเราดันป้อมกลางเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาครับง่ายๆเลยก็คือเราจะโซนป่าเขานะครับ เราได้ป้อมกลางพวกเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นป่าเขาโซนป่าเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เราต้องเอาป้อมกลางกันแล้วแหละ ตอนนี้เพื่อนขึ้นมาเติมห้าเลยนะ เอากลางห้าเลยนะ แต่ว่าไม่ขึ้นขึ้นมาไม่ทันคีบโอ้ย นี่เกือบ โอเคสวย เอาวะ นี่มันซุปเปอร์ได ได้จริงๆ
Legendary.
โอเคครับเราก็รอเคลียร์กลางไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เล่นมือเล่นมึนๆเบลอๆหน่อยนะผมเพราะว่าง่วงนะครับผม <laughs> แต่คือมันมีโอกาสจับยอนไงตามที่ผมพูดผมก็เลยต้องอัดคลิปนะครับผม คืออยากทำคลิปยอนมาหลายอาทิตย์แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เล่นสักทีนะครับ ฟิลเดอร์ฟิว ยิงไปไหน
Who can withstand the arrows
โอเคครับ
An enemy has been defeated.
เคลียร์ได้กลางปะเนี่ย โอ้ยดาซี่มันเคลียร์ creep ไวอ่ะไอ้ได้กลางได้กลางครับสวย
Team has destroyed a tower.
เคลียร์ครับอุ้ยโดน ulti ไม่เป็นไรครับ ไม่ตายก็พอใจ โอ้ยเกือบตายว่ะเบอร์ดัม
Retreat! Attack Slayer!
เฮ้ย วีเลี้ยงเข้าห้าวไง แม่ นั่นไงนั่นไงเจอเจอยิงรัวๆแล้ว เรียบร้อยรีเจนเลยรีเจนนารี่
Keep an eye on Abyssal Dragon.
คาฟินี่เราเกิดแล้วนะก็ตามที่ผมพูดนะว่า คาฟินี่เกิดในคลิปก่อนอะในคลิปที่เราเจอคาฟินี่ที่มันเกิดเกิดอะนะครับผมเคยพูดด้วยว่ามันกดฉีดทีเดียวเนี่ยครึ่งหลอดนะครับหายมิดนะผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เห็นกับตาอีกรอบนึงนะครับคาฟินี่เกิดจะเป็นยังไงนะครับ นรกนะครับผม ยิง carry เนี่ยยิงไวโอเลตทีมเขาเนี่ยน่าจะครึ่งหลอดอะ โอ้โห เสียป้อมบนนะเนี่ย อ๋อเอาดิเอาดิเอาดิ จะเอาปะล่ะเอาปะล่ะนั่นแหละ ไปไหนอะไปไหนอะไปไหน <laughs> โอเค ได้ดาซี่ต่อนะครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้สปินไปแล้วสปินไปแล้ว <laughs> สปินแข่งกันแล้วจังหวะนี้ คือเราตายไปหนึ่งแล้วใช่ไหมโอ้ยเราจะต้องไม่ตายอีกตัวแล้วกันจะพยายามเล่นนะครับไม่ให้ตายอีกตัว ตายตัวเดียวพอแล้วนะ โอเคยิงป้อมได้ป้อมนะครับโอ้ยมันจะเคลียร์ creep ทันไม่ทัน เคลียร์ creep ไปนะครับ เราเป็น carry เคลียร์ creep ไวละ เฮ้ยได้ได้ป้อมได้ป้อมล่างนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยแต่ว่าทีมเขาเกิดกันหมดแล้ว เอาป้อมล่างครับเอาป้อมล่าง โอ้ยแหมเคลียร์ creep กันไวเกินอ่ะ ได้เวเลส มานาหมดนะครับกลับเลยนะอันนี้คุณผู้ชมอันนี้คือกลับได้ก็กลับนะแบบนี้ เรายังใช้ skill ได้อยู่ ผมต้องผมกลับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวยิงป้อมมา ไม่ไหววะมันมาเยอะกันแล้วกลับแล้ว
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ฟิวเดอร์ปิ้วโอ้ยตาเขปะเนี่ย
Slayer.
โอเคครับทีมเขานี่ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่คือทีมเขา draft ฮีโร่มาดีนะเอาตรงๆคือ draft ดีมากเลยครับ แต่แต่ว่าทีมเราดีกว่า <laughs> เออทีมเราดีกว่าดีกว่าเฉยนะครับผม โอเค คือแบบ มาจ้าอย่างเงี้ยมาจ้า off เนี่ยครับผมจริงๆมาจ้า off มันเล่นได้มันปกติละมาหลอก roam มันก็คือปกติมันก็มาหลอกมันไม่ค่อยได้ roam กันอยู่แล้วอะนะครับ คาเฟนี่ฟาร์มเนี่ยส่วน meta นี่มันเขาก็แบบมันก็แปลกอะใช่ไหมทีมผมเนี่ยถ้านับ meta เนี่ยมันดูแปลกๆ
My arrow shall illuminate this dark world.
ครับได้ป้อมบนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ป้อมบนป้อมในหรือเปล่าแต่ว่าป้อมนี้น่าจะได้นะเพราะว่าได้มังกรมาแล้ว พยายามเลี้ยงมังกรให้ได้ป้อมในเลยนะจะดีมากนะเพราะว่าเขาเหลือป้อมในป้อมนี้ป้อมเดียวเขาน่าจะป้องกันสุดชีวิตนะผม โอ้ย เลี้ยงมังกรไว้ตีป้อมไปตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม <laughs> ตีป้อมเพื่อประโยชน์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวดาซี่วางอันติละเราไม่ต้องกลัวแล้วจังหวะนี้มีสปินอยู่นะครับผม ไอ้นี่เรายังเราจะไม่ตายโอ้โหยืนกองอย่างนั้นไงยืนกองอย่างนี้ก็ชอบดีครับ โอเค ยืนกองได้สวยมากเลยตะกี้เนี่ย โอ เคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ